ท้ายก็จบที่แดงนะเนาะ
ยังไม่ได้ดูเลย
แต่
ผมเห็นที่รัฐนั่งขำกิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่คนเดียวอ่ะดูตั้งหลายรอบ
ลง TikTok ด้วยเหรอ ไม่เปิดก็ด้วยเนี่ย
ยังไม่ดูได้แต่ยังไม่ได้ดู
พอแล้ว ลง TikTok นู่น ฉากสุดท้ายอ่ะ ตอนที่กินขนมสุดท้ายอ่ะติดมือเขาอ่ะ เบื่อที่หายแล้วอะไรวะอย่างวะ
เออมันจะได้แบบรู้สึกกังวลมันบ้าง ใช่ให้มันกังวลบ้างนะ เออ มันต้องได้แน่แหละไม่ได้อะไรก็ต้องได้อะไรสักอย่าง
เหมือนเข้าน้ำขี้ไม่สุดไง
ใช่ มันต้องได้อะไรสักอย่าง มึงจะเข้ามาแถวกรุงเทพไม่ได้แล้วนะ เออ ได้ ถามมันนะมึงอยู่ต่างจังหวัดกรุงเทพไม่อยู่กรุงเทพเดี๋ยวกูหาเจอ
กรุงเทพมันแคบนะ
ใช่
อืม
มีอะไรจะพูด เอาดีๆ
โอ้ยมันไกลๆไป
โหมึงนี่แหกตาชัด
ใช่
พี่รัฐนี่ก็เล่นอะไรไม่รู้เนาะ
ๆพี่อะคนจริง ไม่หรอก วันนี้อะไร
เนี่ยสุดท้าย จะมาลงที่กูเยอะกว่าเพื่อนล่ะ ตอนแรกอ่ะ
ไม่รู้บ้า
พอ
อยู่หลังโทรศัพท์เปล่าไม่รู้น่ะตังค์อ่ะสอดไว้อ่ะ
เออเมื่อก่อนเคยซ่อนไว้ในแคปตัวเนี้ย
พูดอะไรฮะ
เดี๋ยว
พูดอะไร เราเมื่อต้องคุยกันซึ่งหน้าอย่าหลบ เราจะไม่จกตา
โอ้ ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายทางพิษหมดแล้ว
พอออกมาตรงนี้ก็อีกสีหนึ่งแล้ว
เตาไฟนั่นน่ะ
จะบอกทำไมวะ
หายจะก็ระเบิดตูมตามหน้าแหกไปโรงพยาบาลนี้ โอ้ เอาโทรศัพท์ไปจ่อเตาถ่ายรูป ได้เนาะ
เหลือมีดนะหรือว่ามีดนะ
ลำพังบางครั้งมันล้า เชื่อเธอแก้วตา มาหาความร่วมฝัน ทุกคงบรรเทา หากเรานั้นคอยช่วยกัน
มีไหมล่ะ
เส้นขนกูเลยอะ ถ่ายอะ ถึงเส้นคนถึงรูขุมขนเลยอะ
โอ้
เดี๋ยวถ้าลงเฟซแล้วเอาของหนูลงอีท่านี้นะเจอกัน ถ้าไม่ตัดออกอะ
โหลืมแก้วอ่ะ
แล้วของใครของมันมาจานอะ
โลก็ดีนะ เขย่าแม่ง
จานไม่มี
ทุกกี่ทุกคนอ่ะ
ไม่มีถ้วยบ้านหนูไม่มีเลย
แทงแม่งไปเลย
เชื่อเถอะ
ใครจะเป็นเจ้า
กูเห็นอยู่แล้ว
หนูมีกินข้าวเอาไปบ้านแม่กับมด มีกินข้าวที่สองลูก
เขย่าแม่งนั่นอ่ะเหมือนเต็มเสีย
เอาเข้าไหมล่ะ
ไม่ใส่จาน
เราจะเข้านู่นไหมเนี่ย พี่คิดว่า
เข้าต้องเข้าหนูว่ามาเร็วด้วย
ไอ้ดอยเอามาก็มีแต่จาน เต็มไอ้ถ้วยมัน
ไม่แต่ผมตั้งโต๊ะไว้
พร้อมไหม
ทำไม
แต่ปัญหาเตาผมนี่แหละ
มีหูหิ้วไหมล่ะ
มี
มีว่าคนละข้างไง
สองเตาเว้ย
ไหนเมื่อกี้ของแม่
ตะเกียบแม่นั่นแหละ
ถึงไม่ที่เรียกว่าจะไม่เอาออกมาเยอะเนี่ย
ไม่ใช่ปะ เอายกไปแล้ว
ยกไปเถอะ
ขายที่เนาะช่าง
ย่างที่อ่อนๆ
ถังนะ
น้ำจิ้มอร่อย
พี่รัฐมาถ่ายหนูทำไม
น้ำจิ้มอร่อย
หนูอะแก่แล้ว
50แล้วอ่ะ
50แล้วเนี่ย
ก็50 เหมือนกันแหละ
เดี๋ยวใครเห็นหนูเขาตกใจกันหมด
เหรอ โอ้โห
เมื่อก่อนหนูอะ
ผมอายุ
นี่วุ้นเส้นอย่างวุ้นเส้นอย่างนี้
เป็นนางงามนะ
ไอ้รัฐก็50
เนี่ยแม่ซื้อมาแล้ววุ้นเส้นถุงนี่มัน
แต่ว่ารัฐมันยังไม่ถึงเดือนมัน
เละช่วยหนูนะ
ไอ้เปากินน้ำลอยแล้ว
ตาท่าเรือนะ
หนูอะแก่กว่าพี่รัฐอีกเพราะว่าหนูอะไม่มีฟัน
ใช่ แก่เดือนไอ้นั่นไม่มีปันนะมึงไปเสพยากัน
เสพยา
หนูก็เลยไม่มีฟัน
ติดยาไหนเล่า
ทำไมอ่ะ
มันล่อมา
มา
เอาผักลงอีก
อุ้ยเอามาใส่นะทุกคน
ประพิษ
แม่มาตรงนี้
กินเบียร์ไหมน่ะ
โอ้ยอย่ายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เลยน็อกเลย
ไม่เอาเว้ย
กินเบียร์น่ะน็อกเลย
รอดไหม
ตายเว้ย
มาจากบ้านไอ้ดอยก็น็อก
เอาแดง รอดไหมโอ้มันเมื่อไหร่มันจะสุกไว้อย่างนั้นอ่ะ
กินกับไอ้เบียร์
รู้จักนะ
เอาน่าจะเอาของเสียบปลั๊กนี่ป่ะ
ทดสอบส่งเสียง มากับเพื่อนไม่มากับผมขอเสียงที
ไปทำงาน
ขออนุญาตในตรงนี้ครับผมกับทีมงานฟิวเจอร์บานสวัสดีชาวเรื่องและสามชาติในตอนนี้ด้วยวันนี้คนโสดเยอะมากรวมตัวกันในตรงนี้กับเรารักกันขออนุญาตต่อไปนี้ครับผมขออนุญาตเล่นผลงานเพลงช้าจากคนที่อกหักวันนี้ใครอกหักแอบรักแฟนชาวบ้านมีไหมครับ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับผมมันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา
บอลโทรไปนู่นแล้ว บอลโทรไปนู่นแล้ว
อยากให้ทุกท่านได้รับรู้นะครับผมเรามีพบ
ไอ
แต่เบี้ยวรับอะ
แล้วก็มีจาก
โอ้ย
ผมมาบอกนะครับคนนี้ที่เคยได้เบียร์วันนี้ก็ไม่ได้เบียร์ซะงั้นแน่
ไม่อยากเอาเมียมาเลย
วันนี้ขออภัยด้วย ช้าๆเป็นงานเพลงกันนี้นะ
Happy birthday to you เฮ้ย
เจ็ดโย 50 ปี
จะอยู่ถึง55เปล่า
สวย จอร้านก็สวย
โอ้ย
เฮ้ยตัดเค้กก่อนนะเว้ย
เอามาเท แลมแกเรา ผมยาวว่าเสียเขาเข้าจัง หมดเดียวแรงพอนะไม่รู้คอยนักเอาพอเทเอาใจ เป็นอาชีพที่จะใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ แต่แค่แก้วแก้วตาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันธง ขอบคุณแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
นมใหญ่
ผมยาวเสียขาวขาวจัง หมดเดียวแรงพอนะไม่รู้พอ แก่โบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพลงทศกัณฐ์
แกะได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะวันนี้
วัยรุ่นหน้าตาดีที่ผัวยังไม่มีแล้วขอเสียงหน่อยเว้ย
ยังไงวันนี้
นั่งนานไปหน่อยกูเมาไป
อย่าเพิ่งรีบนะ
เฮ้ยวันนี้ใครมากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
มากับเมีย
คนที่ส่งเสียงมาคือคนโสด
รู้ได้ยังไงเป็นคนโสด
เพราะคนโสดก็โปรโมทด้วยสีเสื้อ
ดูสีเสื้อนี่รู้เลยเหรอ อย่างคนที่ใส่เสื้อสีขาว
คนใส่เสื้อขาวคือคนโสดที่บริสุทธิ์100%
เอ้ยสุดยอดเลย ถ้าคนโสดใส่เสื้อสีขาวไม่ได้ใส่เสื้อสีดำมาวันนี้ล่ะแสดงความดีใจด้วยนะครับผมสาวๆที่ ท่านจะได้ผัวใหม่เร็วๆนี้
ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย
ตัดตรงเนี้ยมันติดในนั้นมา
ถ่ายเราก็ไม่ได้
จับมือบ่อยแล้วเปลี่ยนเป็นจับ
แก่นะพี่รัฐ
เฮ้ย
เฮ้ยมือไวมากเลย
จับจริงด้วย เจอแล้วผู้หญิงอาบน้ำเจอผู้หญิงอาบน้ำแล้วตูดดำน้ำดำแล้วไม่ได้นุ่งผ้า
ดีใจ น้ำผุดน้ำไหวกอดไปกอดมา ชาละวันละดีใจน้ำผุดน้ำไหวกอดไปกอดมากอดเข้าไปแล้วก็เจอเมีย
แล้วก็กอดเข้าไปแล้วก็เจอเมีย
ชาละวันคอเยียงกับคำทารา
คำทองชาละวันและติดแอร์ออดิชั่นจากอเมริกาผู้เย็กวีออเอาไว้ดูโชว์ในยามชราเลี้ยงเมียมาเลี้ยงมา เลี้ยงเมียมาเลี้ยงมา เลี้ยงพ่อตามาเลี้ยง ใจเย็น
เอาไม่ยาย
หนุมานพาสมอนแล้วมากอดไว้จอตอนนี้ไว้เปีย หนุมานพาสมอนมากอดไว้จอและตอนนี้ไว้เปีย มาถึงระยะ มาถึงระยะ
โอ๊ยมืดมืด มืดมากเลย
นี่ ไม่ใช่ข้างหน้ามันเนี่ยอยู่นี่แหละ Happy Birthday เนี่ย Happy Birthday
ไม่งั้นมันบัง
เออน้องสาวซื้อให้นะเนี่ยสวยไหม
สวยนะ
สวย ขนมเค้กก้อนนี้
เหรอ
ผู้ใดขอมาเนาะแม่ให้ผู้นี้จัดให้จัดให้ ยกหลังขอมายังมองเห็นเนาะ
เลี้ยงย่างพุงป่องป่อง
ฮะ
เลี้ยงย่างพุงป่องป่อง
เชิญมาแล้วจะดับ
โอ้เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวลมมาบอกเลย
ขอ birthday
เดี๋ยวลมมา
มองไม่เห็นไฟเทียนเลยตากูอะ
เหรอ ตายละ
ติดแล้ว
ถ้าแก่แก่แก่กว่านี้ทำไงล่ะหัวจูเข้าห้องน้ำ
Happy birthday to you.
แดง
Happy birthday to you. Happy birthday.
อย่างนี้
Happy birthday.
แดง
Day to you ไม่ไป
สิลูก
To you.
เออ
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
สิ่งดี
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เดี๋ยว
ทางนู้น
ยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
อ้าว50
ใครรอบนี้
เออแม่ไปเที่ยวนี่แหละวันเคยรุ่น ตอนแรกแม่นึกว่าอะไรจะกุ๊บ
เอายัง
ทำอะไรวะ
เป่าแล้ว
เอาอะไรแล้ว
ร้องเพลงใหม่ร้องเพลงใหม่เอาเอาใหม่
อะไรนะเขียนพันดิไม่ไปโกง
เร็วเร็วเร็วเพลงเร็วเร็ว ยังไม่ได้เต้นเลย เอาเลย
Happy birthday to you.
มีสามชาติจัดให้คนหน้าตาดีครับผม
ดีเจสุดยอดเลย
ช่วงนี้
ถ่ายลงถ่ายลงถ่ายลง
คอแห้งแล้วเกินต้องกินแล้วต้องกินอะไร
นี่แหละแม่กินน่ะรสแบบนี้แหละ
ดูเมื่อกี้บอกว่าช็อกโกแลตที่อะไรแข็งจังวะ
กินได้ไหมเนี่ย
ได้
อะไรอ่ะ
แต่มันไม่ดังก็ให้เอา
เดี๋ยวอยู่ข้างในมันอันใหญ่
อยากกินสักแก้วให้ลืมว่า
ได้นักเขียนหันไป
ก็เอานั่นน่ะกันไป
อีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่ง
รุ่นนิมิต
ชุบ
ไอ้นี่เอาก่อนนะ
แกะก่อนเหรอโอ้ทำไมเขียวหมดแล้ววะ โอ้ยเขียวทั้งทองไปเลยวะ
คนละบาทคนละบาท ร้านอย่าเล่น
ที่คอมันแห้งเราแต่นอนร้อง
มาเดี๋ยวนี้
โอ้ยจะเอาจานก่อนให้ตะพิ
เสียใจ
แล้วกระดาษล่ะ
อยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งมันคอแห้ง ว่าเครื่องเดียวจะแรงพอ ให้มันชะลอความโศกความเศร้า ให้มันบรรเทาความเหงาในใจ มึงไม่ต้องพูด เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดี แต่ช่วยใจคนรัก แก้วนี้ สุดท้าย
ร้องได้ส่งเสียงทุกคน
บอระบือบอระบือพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมยังพร้อมยัง เอาจริงแล้วนะ
แน่แล้ว
เอายัง
นี่
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องมาทุกวันตั้งแต่โดน
อัดไว้เอาแล้ว
เอาแดงซุกแล้วก็แล้วนะ
เขาทิ้ง เสียใจได้แต่กลืนน้ำตา
ทำไมจะเอาเหรอ
ไม่อยากน้ำตา
คนหิวข้าว
วันเลย อยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยคู่ใจ
เออเอาช้อนเนี่ยมันถึงข้าว
เล่นให้เล่นให้
สักแก้วแล้วจะเริ่มต้นใหม่
เดี๋ยวเราจะเป็นลม
เอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้มมากนะเกียรติ
น้ำพริก
มาเบอร์โทรมาไม่เหรอ แล้วมันเกิดกูบอกห้าก่อน
เอาแล้วเกียรติล่ะไม่เคยกินขนม
ไม่เราจะเอากล่อง
เสียงตบมือดังให้ตัวเองครับทุกท่าน
เอาละสุดยอดสุดยอดเลย
เอาอันนี้อันเดียว
วัยรุ่นกาญจนบุรีว่าไงว่าไง
ไปไปไปตรงนู้นก่อนเร็ว
ขยับเข้ามา
แล้วดูไปตลาดนานาใช่ไหม
น้ำเกลียดแป้งมันก็อร่อยอ่ะ
เอออร่อย
แวนโควิดบ้านที่ก็ไม่เบิกคิดถึงเชียงรายเป็นติดตอนบางทีคิดถึงสกลนครแล้วก็อยากถึงงอนนะครับเชียงใหม่ยังเพิ่งมีใครนะครับเมืองเลยคิดถึงนะครับคนเก่งของพี่ เมื่อนั้นกันตัวข้างหน้า เดินตัวเอาว่าเจ้ายอมขอตาดำพอตามท่านไม่เห็นฉันตื่นตอนยังอ่อนไม่น่ารักเธอมารักกันนะเราจะได้เจอ โลกมันชับต้องมาฉันก็จะตายเพราะคิดถึงเธอตอน
เล่นอีกแล้ว
ยังอ่อนบอด
นี่นะ
มือให้จูบลงนอนก่อนนอนสักคืน
นี่เลย เค้กเต็มมือเลย
พักดังนะแค่โทรมาจะมีอะไรให้ช่วยยินดีสักเมื่อมาเป็นนางสาวอย่างสวยด้วยความรักที่คอยดูแล
เค้กเต็ม
อะไร
ไม่มีใช่เลยเข้ามาดูแทนคุยกับเธอจนมือยังเช้าให้คิดถึงกันในนางเงาจันเจ้าได้เดือจะอยากดูต่อพักเจ้าเสมอให้เธอเป็นดาวคิดถึงนะครับคนเก่งของพี่
เมื่อกี้ก่อน
ดูอารมณ์ด้วยนะ
ไม่ได้กินตัวข้างหน้า
อือหือ
พี่บางเบอร์เอาไป ยอมขอบตาดำเพราะตามท่านไปเห็นฉันตื่นตอน
ขอบตาดำไง
แล้วก็ปากกินครับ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 
ยังอ่อนไม่น่ารักเธอมาไรกันนะเราจะได้เจอ
แกล้งน้องมันตลอด
ไม่ได้แกล้งไม่ของมันอร่อยไงเออ
ใส่ปากใส่ปากแดกได้คนเดียว
ตอนแต่พอบอกตอนละมือให้จูบลงตอนก่อนนอนสักคืนที่นี่โซโล่กันแล้ว
ของเมียมัน
มันจบนี่พูดหมดแล้วเนี่ยแต่ก็ละ
ขอบคุณที่โยกกันครับน่ารักมาก
เอาอีกก็ เอาไปแล้วก็ เออน้ำจิ้มแค่ด้วย
รอบนี้ส่งมอบความสุขในช่วงจังหวะโยกเบาๆกับน้องเจนเจ้าขากันแล้วกันครับผม มามามาเฮ้เฮ้เฮ้พร้อมแล้ว
ขยับจังหวะ
Happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Happy, happy.